ความตาย ตายได้เสมอ ตายได้ตลอดเวลา แค่เศร้าหายใจก็ตายแล้วดิ <laughs> หลายหลายคนยังพากันประมาทในการมาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมน่ะ ส่วนมากสิพากันเข้าใจว่ามันยาก มันลำบาก ย้านแต่เจ้าของบ่อยู่ดี ย้าน ย้านแต่ลำบาก เออ ย้านบ่มีหม้องนอนดีๆนิ่มๆนะ ย้านบ่มีผ้าห่ม ย้านบ่มีมุ้งดีๆ ย้านบ่มี กาฟงกาแฟกิน นะ จั่งซั้น <coughs> เขามาเรียนรู้ ได้วิธีการมันไปแล้วก็พากันเอาไปเฮ็ดเอาตัว คนเฮาสิก่อนสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างสิคิดยากไว้ก่อนเด้ คิดยาก คิดย้าน ย้านแต่ของลำบากไว้ก่อน คิดหลายอย่าง <laughs> เออ ต้องหาชุดขาว ต้อง ต้องมีดอกไม้ ต้องมีแนวไปถวายจั่งซี้ บ่เกี่ยวกันเด้อ มาฟังเอา ถ้า ฝึกเป็นแล้ว เฮ็ดเป็นแล้ว รู้แล้วจั่งซี้ก็เฮ็ดเอา โดยเฉพาะที่เฮาเน้นกันอยู่นี่คือการทรงฌาน ทรงฌาน ทรงอารมณ์เป็นกุศล ตัวนี้เน้นมากๆ เพราะว่าคนนั่นน่ะตายได้ตลอดกาลเวลา มันบ่ได้บอกเด้ว่ามันสิตาย กินข้าวอยู่ดีกึกกัก แขนอึกๆขึ้นตายซ้ำแล้วก็มีเด้ มันบ่ได้บอกเด้ แต่ว่า ในขณะถ้าเฮาฝึกเป็นแล้ว ชินแล้ว ชำนาญดีแล้ว มันสิกลายเป็นอัตโนมัติของมันเองดอก แนวมื้อนี้ ตื่นขึ้นพับภาวนาเองพุทโธเลย เป็นเอาเอง นอนก็นอนหลับพุทโธจังซี่ ตื่นก็ตื่นพุทโธโลด มันสิพึบขึ้นมา มันสิรู้จักของมันเอง บัดนี้บ่ว่าสิทำการทำงานกินข้าวกินน้ำอิหยังอยู่ก็สร้าง เออ ขับรถอยู่ ย่างไปตามถนนหนทางอยู่ไปไร่ไปนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่ก็ตาม ซักผ้าอยู่ก็ตาม ทำกับข้าวอยู่ก็ตาม เออ บาดมันสิวอยตาย หัวใจวาย มันก็วอยลงตายโลดดิ แต่ว่าด้วยความเป็นอัตโนมัติ ด้วยความชินของมันเอง มันสิไปของมันเอง อย่างต่ำๆ ถ้าผู้ใดอยู่ใน อยู่ในฌาน ว่าทรงฌานอยู่นี่นะ บ่มีความกังวล บ่มีความเร่าร้อนอิหยังก็แล้วแต่นั่นน่ะ มันสิไปถึงขั้นพรหมพู้นน่ะ ก็เลยว่าเฮาเน้น เน้นตัวนี้ <coughs> ถ้าคนเข้าใจแล้ว เฮ็ดเป็นแล้วจังซี้ บ่มาก็ได้บาดนี้ จากวิธีแล้วนี่คืออาการนี้ อาการปิติ เฮารวมปิติมาไว้ในจุดอุณาโลม อุณาโลมก็คือจุดระหว่างกลางแห่งหน้าผากนั่นเอง ระหว่างกลางคิ้ว เลยเรียกว่าอุณาโลม ฝึกเป็นแล้วก็ทรงไว้ที่บัดนี้ ทรงคือรักษาอาการ อาการทางร่างกายนี่มันนึบนิบนิ่มๆนวลๆอยู่ในระหว่างหน้าผากล่ะ ถ้าชินอัตโนมัติแล้วมันสิสลับกันระหว่างกลางหน้าผากขึ้น ขึ้นคลุมเทิงเบิดหัวเบิดหนังหัวนั่นแหละ เออผู้ใดชินชำนาญเข้าไปอีกมันจะไหลลึกลงเข้าสู่ระหว่างกลางสมองพร้อม เฮ็ดอยู่ซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้วนะ เออเวลาสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามากระทบนะพร้อมกับเฮาก็ได้ยินได้ฟังธรรมที่เพิ่นแสดงอยู่แล้วก็เก็บ ข้อคิดเข้าไปไว้ไว้แต่เตือนเจ้าของไว้แต่กำจัด สิ่งที่เข้ามากระทบกับเจ้าของเอง เออบ่แม่นว่าเฮาสิมาแบบหลับตามิดอิงติ่งนิ่งอยู่จังซั่นเด้ ทรงฌานนั่นน่ะ เออถ้าเข้าฌานเออเอาไว้ที่หลังส่งไปซะก่อน แต่ว่าเข้าน่ะมันก็ต้องฝึกหัดกัน หนักแน่ ต้องคุมเจ้าของเอง คำว่าเข้านี่เข้านี่ต้องผ่านอาการหลายๆอย่างแต่ว่าทรงนั่นน่ะ มันบ่ได้หยังละมันบ่ได้มันบ่ได้ยากปานใด คำว่าเข้าฌานหรืออัปปนาสมาธิอันเดียวกัน เปลี่ยนชื่อมันซื่อๆ แต่ความรู้สึกนั้นเข้าไปสู่ความว่างเป็นผู้ถึงความสงบ เป็นผู้มีมันสิมี ตัวรู้ตัวหนึ่งที่เพิ่นว่าสติรู้อยู่ในความว่างเปล่านั่นแหละอัปปนาสมาธิ เออ ตัวนี้สิแจ้ง สว่าง สว่างแต่คนบ่เคยเป็นก็สิเข้าใจว่าเป็นคือดวงอาทิตย์บ่แม่นแบบนั้นอีกแหละ เออโล่งแจ้งอยู่ซื่อๆนั่นแหละเป็นจังซั่นแล้วก็บ่เป็นโตเป็นตนดอกแต่ว่ามันรู้อยู่ว่าอยู่ในอยู่ในหม่องมันแจ้งๆอยู่หม่องอยู่ในหม่องมันโล่งๆซะไปโล่งแบบบ่มีประมาณก็แล้วกันนะ นั่นคือการเข้า แต่ว่าก่อนที่สิเข้าในขณิกะสมาธิจังซี่ ขณะนั้นเฮา ขณะที่เฮาตั้งใจนั่นความสงบมันก็เกิดขึ้นแล้วแหละ เกิดขึ้นในขณะเฉียดฉิวเดียวในเสี้ยววินาทีหรือ เสี้ยวลมหายใจเดียวนี่ตั้งใจเพิ่มเข้าหลังจากนั้นก็สิเริ่มกังวลกับท่านั่ง เออท่านั่งปวดแข้งปวดขามองหันมองนี่หนักแขนหนักมือ เออวางมือแบบนี้ถืกบ่นอแบบนั้นถืกบ่นอเนี่ยนั่นออกจากความสงบ ถ้าเฮา ทำท่า ท่าสบาย คำว่าสมาธิเดี๋ยวบ่ได้หมายเอาเฉพาะเฉพาะท่านั่งเด้อบ่ได้ผูกขาดแต่ว่าท่านั่ง เออแล้วก็บ่แม่นแต่ว่าต้องเดินจงกรมเดินหยังซั่นเดินหาสมาธิเดินหาความสงบเด้นั่น เออยืนเดินนั่งนอน นะ ทีนี้เฮาเฮาบ่เอาลึกถึงขนาดนั้นก็ได้ เฮาเอาแค่ว่า อุปจาระมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อุบัติขึ้นแต่ว่าเฮาสิจับเอาอาการปิตินี่ไว้เป็นเครื่องเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องทำความรู้สึกว่าอาการปิตินี่เกิดขึ้นแบบนี้ อ่าบางคนก็ขนหัวลุกทั่วตัว เออบางคนก็โยกบางคนก็นิ่ม นี่พูดถึงว่าการนั่ง นี่พูดถึงการนั่ง อ่า โยก โยกซ้ายโยกขวาหน้าหลัง หรือมีอาการอิ่มเอิบเข้ามาในในในกายเจ้าของมันสิอิ่มขึ้นมาจากคือจังท้องเฮาอิ่มขึ้นมาแล้วมาขาแล้วมาฟู มาฟูฟูอยู่ในใจนี่แหละอยู่อยู่ในระหว่างอก แล้วก็สิมาจุกตันคอ คือคือคนสิไห้แบบนี้ อันนึง <coughs> บัดนี้เฮาสิหาวิธีเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเข้าสู่วิธีรวมคำว่าปิติตัวนี้มาใส่ไว้เลยใส่ศัพท์พิเศษขึ้นมาว่าจุดอุณาโลมนั่นเอง เออ เฮาต้องมีวิธีเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นได้ ผู้ใดได้รับหนังสือไปแล้วไปฝึกเอาให้มันได้อยู่ในหั้น เพราะว่าในหนังสือนั่นบอกเบิดเลยบอกเบิดทุกอย่างเลย อยู่ในหั้นแหละซึ่งเป็นของหลักสูตรสั้นๆมันมีกี่หนา สองสาม หน้านึงเด้ เอออ่านหลักการเกิดความเข้าใจเมื่อเกิดความเข้าใจแล้วฝึกเอา เออแต่คนมันมุ่งมั่นอีหลีนั่นน่ะ มันบ่พอมือหรอกแนวจังซั่นบ่พอมือ ผู้เขาว่าฝึกอยู่นี่น้ำยาคำใด ห้านาทีเท่านั้น รู้จักวิธีแล้ว ถ้ามันเป็นแล้วรู้จักว่าอาการนี่นิ่มๆนวลๆระหว่างกลางคิ้ว เป็นแบบนี้แบบนี้เด้อพวกเจ้ารักษาคำบริกรรมไว้กับความรู้สึกนี่อย่ามันหายเด้อ บ่ว่าสิกินข้าวกินน้ำทำการทำงานเฮ็ดได้เบิดนั่น นี่แหละคือการทรง ทรงฌาน เอาอาการปิติเป็นเครื่องยืนยันว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้อันนี้แหละ เราในความรู้สึกหลายๆอย่างในตาในหูจมูกลิ้นกายของเฮาสิบ่ค่อยหัวซ่าไผดอก สิบ่ค่อยไปสนใจเขาสิเว้าเรื่องใดก็สร้าง เพราะเฮารักษาอาการปิติเฮารักษาคำบริกรรมของเฮาเอง ให้มันอยู่ให้มันอยู่ ของมันเอง เริ่มต้นแรกมันก็สิมีมั่งอ่า เพราะว่าความเคยชินแต่เก่าก่อนมันมีมาอยู่แล้วว่าแต่เขาเว้าเรื่องหยังหูสั้นสังรองไปอยากเว้านำเขา ว่าแต่เห็นอิหยังเขาปั๊บมันอยากไปพิสูจน์นำเขาโลดแนวบ่ดีนั่นแหละ เออ หลายๆเรื่องนั่นแหละ บัดนี้เฮารู้จักแล้ว <coughs> ว่าการทำบุญที่ง่ายที่สุดและก็เป็นบุญอยู่ตลอด เป็นบุญในทุกขณะทุกเมื่อ คือการภาวนาภาวนาบ่แม่นมานั่งสมาธิบ่แม่นมาเดินจงกรมบ่แม่นว่า สิมาอยู่ในหน้าวัดนะ บุญนี่เกิดขึ้นได้จากการทำความสงบใจของเฮาเองได้ทุกสถานที่ บ่ได้เกี่ยวกับว่าสิอยู่ไสอีกต่างหาก บ่ต้องสมาทานบ่ต้องใดๆทั้งสิ้นบ่ต้องมีพิธีลีลา ตั้งแต่กิเลสความโมโหความโทโสความโลภความโกรธความหลงมันก็ยังเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ที่นี่บุญเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเกิดได้ตลอดเวลา บุญในความหมายของเฮานี่ก็คือว่า ความสงบเย็น นี่คือบุญแท้ๆบ่ได้เกี่ยวกับพิธีถวายของบ่ได้เกี่ยวกับกฐินหรือผ้าป่า บ่ได้เกี่ยวกับการแห่นั่นแห่นี่บ่ได้สนใจหม่องหั้น ถ้าคนเข้าถึง คำว่าบุญแท้ๆแล้วบุญคือความสงบเย็นสงบ จากความคิดปรุงแต่ง สงบจากความคิดสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้สงบจากการอยากทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินสงบจากการฆ่าสัตว์สงบจากการลักทรัพย์สงบ จากการประพฤติผิดในกามสงบจากการโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน สงบจากการอยากดื่มสุราและเมรัยทั้งหลาย นี่บุญแท้ๆคือตัวนี้ต่างหากบ่กังวลบ่เร่าร้อนเรียกว่าสงบ ความสงบอันนี้ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิรักษามันได้ เฮาจึงมีวิธีการโดยการทรงฌานนั่นเอง ทรงฌานเป็นบุญแล้วศีลอยู่ในหันปัญญาอยู่ในหันความสงบอยู่ในหันบุญอยู่ในหัน นะครบเบิดเลย ในขณะใดที่เฮา มีอาการทรงฌานใดนี่อาการปิติเกิดขึ้นระหว่างท่ามกลางหน้าผากที่เฮาเอามาร่วมมันไว้ เพราะว่าถ้าว่าสิเว้าเรื่องปิติมันมันเยอะมันมาก เออมันหลายกว่านี้แต่ผู้ใดเคยปฏิบัติมาแล้วสิฮู้ดอกว่า ว่ามันเกิดได้หลายแบบ ก็เลยเว้าว่าเอามาร่วมไว้ระหว่างกลางหน้าผากกับขึ้นไปเทิงหัวกับลงสมองเท่านี้ก็พอ เออ ลงสมองนี่เป็นไฟแจ้งๆเด้อันนี้เป็นคือหลอดไฟขาวๆนี่แหละ เป็นหลอดกลมว่าง่ายๆครับเป็นหลอดกลม เออถ้าเฮา เริ่มต้นแรกเฮาก็สงสัยว่าบ้ามันแม่นหยังเป็นพิบๆแผลบๆอยู่ในหั่นน่ะ แต่เฮาเฮ็ดชินแล้วเฮาสิรู้จักเองเหลียวเห็นฮอดหัวกะโหลกกับของเอง บ่เป็นเหลียวเห็นหัวกะโหลกทั้งเทิงเด้ เออ อยู่ใต้เพดานหัวกะโหลกนั่นเองจังซี่ก็เห็น <coughs> อันนี้พูดถึงว่า <coughs> ผู้ผู้เขาไปในขั้นนั้นแล้วเป็นแบบนั้นแล้ว เฮาเอาแค่ว่าทรงเอาทรงอารมณ์เป็นกุศลหรือทรงฌานนั่นแหละ เฮามีวิธีฝึกในการที่จะเฮ็ดได้ ให้มันเข้าถึงให้มันเป็นเมื่อมันเป็นแล้ว บัดนี้คำว่าทำบุญน่ะพวกเจ้าบ่ต้องไปแล่นหาหม้องใดเลยทำในตัวเองทำที่ใจเลยบัดนี้ เออ ในขณะใดที่พุทโธนะ ในขณะนั้นความคิดของเฮาบ่ได้หนีไปทางอื่นบ่ได้คิดไปอยากตีอยากฆ่าผู้ใด เออเมื่อพุทโธเกิดขึ้นปุ๊บบวกกับการเอาอาการปิติมาไว้ระหว่างท่ามกลางหน้าผากได้นั่นแหละเอิ้นว่าทรงฌานแล้วศีลสมาธิปัญญาอยู่ในหั้นเบิด ครบแล้ว นะแต่คนบ่มีศีลมันเข้าบ่ได้มันทรงบ่ได้ดอกฌานนั่นนะ เออศีลมันเกิดขึ้นจากตัวจิตตัวเจตนาบุญก็เกิดขึ้นจากตัวจิตตัวเจตนาบาปก็เกิดขึ้นจากตัวจิตตัวเจตนาคือกัน แล้วเป็นหยังคือบ่ทำบุญโดยง่าย แล้วก็ทำได้ตลอดกาลทุกเมื่อพร้อม ขับรถอยู่มันก็เป็นได้นา เป็นบุญได้ขับรถอยู่ เออเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่มันก็เป็นบุญได้ซักผ้าอยู่เป็นบุญได้กินข้าวอยู่ก็เป็นบุญได้ เออถ้าเฮารู้จักวิธีแล้ว เออกินข้าวก็เป็น นั่นแหละเป็นหยังก็เป็นอาการทรงฌานนี่แหละเป็นมีปิติเกิดขึ้นนุบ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 นี่แหละเพราะว่าเฮามาเฮาหาวิธีเฮ็ดให้จับจุดมันเรียกว่าจุดอุณาโลมเอามาไว้นี่เอาความรู้สึกว่าไว้นี่ความรู้สึกที่มันนิ่มๆนุ่มๆในระวังเออบ่ต้องไปเพ่งอีหยังมากดอกเฮ็ดบายๆเฮ็ดสบายแค่พุทโธพุทโธนะเออมันเป็นคำนึกพุทโธนั่นน่ะนั่นเห็นบ่ล่ะจิตคือนึกนึกนี่แหละนึกพุทโธพุทโธความรู้สึกทางกายเด้เนี่ยนิ่มๆนุ่มๆนั่นแหละเป็นบุญละบุญก็อยู่ในหันสมาธิก็ศีลสมาธิปัญญาอยู่ในหันเบิดภาวนาก็อยู่ในหันเบิดถ้ามันบ่อยู่ในหันมันบ่เกิดอาการปีติได้เด้มันบ่เกิดจุดอุณาโลมได้เด้คำว่าศีลสมาธิและปัญญาถ้ามันบ่อยู่ในหันน่ะเออนั่นแหละวิธีทำบุญที่ง่ายทำได้ตลอดกาลทุกเมื่อทุกเวลาพอนั่งถ่ายอยู่ในห้องน้ำก็เป็นบุญเออจับจุดอุณาโลมปั๊บโลดนะหายใจวึบเข้าบาดเดียวมันก็ปั๊บเข้ามาโลดเออก็เฮ็ดไปนั่นแหละ นั่นแหละจังว่าอยากให้ทุกๆคนนั่นนะเข้าใจจุดนี้แล้วก็สร้างให้มันเป็นเฮ็ดให้มันเป็นนั่นเองแนวทางของเฮาผู้ที่มีหนังสืออยู่แล้วไปฝึกเอาจดออกมาถ้าบ่อยากจดออกมาแล้วทำความเข้าใจในตัวเองแล้วก็มานับเบิ่งเออเพิ่นว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธสิบครั้งก็เขียนจุดออกมาไว้จดออกมาไว้อ่าพุทโธเจ็ดพุทโธห้าพุทโธสามก็ว่าไปจดออกมาจดออกมาถ้ามันเป็นแล้วหมายถึงอาการปิติเกิดขึ้นหรือจุดอุณาโลมหรือนุ่มนิ่มนุ่มนวลที่ว่านี่เออเป็นแล้วทิมหลักการนะให้ทิมหลักการได้บ่แม่นว่าเฮ็ดทุกครั้งต้องไปเริ่มเปิดประตูใหม่ประตูที่หนึ่งทุกครั้งบ่แม่นแบบนั้นเด้ถ้าเป็นแล้วปุ๊บนี่เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเหลือบตาลงเบิ่งเบิ่งดังเจ้าของเออหายใจเข้าฟึบบัดเดียวหรือพุทโธบัดเดียวเป็นเลยผู้ชำนาญแล้วเนี่ยแค่เหลือบตาลงเป็นเลยแล้วก็ทรงอารมณ์นี่ไอ้ความรู้สึกนี่ไว้ทรงความรู้สึกนี่ไว้มันสิบ่อยากคิดออกไปหาผู้ใดดอกมันสิบ่คิดออกไปสั่งไปจากขาปูขาปลาขาคนทั้งนั้นทั้งนี้บ่อยากไปลักของไผดอกมันย่านอาการนี้หายเลยเอิ้นว่าทรงฌานก็แม่นหรือเป็นการทรงอารมณ์มันเป็นกุศลนั่นแหละนี่เฮ็ดไปตามคำสอนพุทธเจ้านะเออในโอวาทปาติโมกข์อ่านเบิ่งดีๆโอวาทปาติโมกข์เออเพิ่นว่าให้มีวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่นะมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาแน่ นี่แหละเป็นเครื่องอยู่อันที่สองเดวิตกหายไปเหลือแต่วิจารหายไปเหลือแต่ปิติเอกคตาคุณก็ว่าไปอยู่นั่นนะ เออผู้ผู้ผู้ใดเคย ท่องโอวาทปาติโมกข์ไล่เบิ่งเด้อ จนถึงว่าหอดฌานสี่พุ่นละสุขัสสะจะปหานา ทุกขัสสะจะปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัสสนังอทังคมาอทุกขมาสุขังปริสุทธิงนั่น เออสุข สุขก็หายไปทุกข์ก็หายไปเห็นว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความ เป็นอุเบกขาเป็นอารมณ์เดียวนั่น นั่นเพิ่นบอกมังอยู่เบิดทุกอย่างเพิ่นบอกไว้เด้เริ่มต้นขันติปรมังตะโปติติขานี่ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง อ่าสิเฮ็ดอีหยังจักอันจักอย่างก็ให้อดเอาแน่ทนเอาแน่ เอออย่าว่าจะแก้เวทนายังไงหลาย เออถ้าบ่ผ่านตัวนั้นไปได้มันสิไป สิฮู้จักวิธีมันบ่ นั่นแหละขันติปรมังตะโปติติขานิพพานังปรมังวทันติเนี่ย เออ ขันติคือความอดความทน เป็นเครื่องข่มกิเลส เป็นเครื่อง ละอกุศลทั้งหลายในในในมันสิเกิดขึ้นสิมันสิแสดงออก จากความบ่พอใจ เพิ่นเลยให้อดเอา เออความโมโหเกิดขึ้นในภายในใจอยู่ แต่ว่ามีความอดทนทั้งปากมีความอดทนทั้งกายบ่ไปตีไปฆ่ากันนั่นแหละศูนย์กับศูนย์เหิบๆอยู่หัน ย่างหนีไปแล้วมันก็แล้วจังซี่นะเอิ้นว่าขันติปรมังตะโปติติขาเป็นหนทางสู่พระนิพพานเด้นิพพานังปรมังเห็นบ่ล่ะ วัฏันติวัฏันอยู่น่ะว่าอ่านไปที่ แปลเอาหนังสือก็มีแปลให้อยู่แล้ว แล้วเพิ่นจังว่าสัพพปาปัสสะได้บัดนี้ถ้าเฮามีความอดทนแล้ว จงยังจิต ให้คิดถึงแต่เฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์และเป็นกุศล คิดถึงเฉพาะสิ่งที่ทำให้เกิดความสบายใจไม่กังวลนะจังว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุตระสูปสัมปทา ให้ตั้งจิตสัมปทานั้นตั้งจิตไว้ สัมปทามาจากคำว่าสัมมัปปทานสี่นั่นแหละ เออ มันมาจากหัน เพียรยังอกุศล ให้ขาดไปให้สิ้นไปให้หายไปถ้าอกุศลเกิดขึ้น จงยังกุศลให้เกิดขึ้นในจิต กุศลที่เกิดขึ้นแล้วเพียรรักษาเนี่ยนะเพียรรักษาไว้เด้ให้เจริญยิ่งยิ่ง กุศลที่ยังไม่เกิดก็พยายามทำให้เกิดนั่นแหละสัมมัปปทานสี่ล่ะ จังว่าสัพพะปาปัสสะนี่คำว่าสัพพะปานี่แปลว่าอย่าไปคิดถึงบาปทั้งหลาย บาปก็ได้แปลอีกเด้ คนพระท่านรู้จักฮอดบาปฮอดบุญดี บาปแปลว่าเร่าร้อนกังวล อยากฆ่าผู้อื่นทั้งคนและสัตว์อยากลักของผู้อื่นทั้งคนและสัตว์อยากประพฤติผิด ในกาม อยากลักของเขานี่เอิ้นว่าบาป อยากกินเหล้าเมายานี่เอิ้นว่าบาป สัพพปาปัสสะ อากาละนังทุกกรณีเลยในเรื่องของบาปให้ละออกก็หมายขึ้นนั่นนะ กุศลสูบัดนี้นี่เนี่ยจงยังกุศลให้เกิดขึ้นกุศลคือความฉลาดคือปัญญาคือบุญ คือความสงบคือความดับกังวลดับความเร่าร้อน ดับหยัง ดับบ่จากไปตีไปฆ่าไผเสียชีวิตและทรัพย์สินดับบ่จากไปลักไผแน่ นะตีกลับกันเอาเบื้องตี้เนี่ยแหละ ว่ากุศลสูปธรรมปทาสจิตตปริโยทะปะนัง ให้เกิดขึ้นอยู่ในความคิดของเฮานี่แหละ เออ เอตังพุทธานาสาสนังกับพุทธเจ้าทุกพระองค์สอนแบบนี้เด้อ นี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่น นั่นแหละ มันง่ายๆหนึ่งบัดนี้เพิ่นก็ว่าไป เพิ่นก็บอกอยู่เด้ล่ะหยังอันปานาติปาตาปฏิวิรโตโหติพวกเธอทั้งหลายจงงดเว้นจากการ จากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้ว่าละอธินาทานาปฏิวิรโตโหติกาเมสุมิจฉาจาราปฏิวิรโตโหตินั่นมุสาวาทาก็ว่าไปจนถึงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาปฏิวิรโตโหติติ เนี่ย เมื่อกี้ก็แปลมาแล้วละก็จะแปลไปอีก เมื่อเฮางดเว้นจากสิ่งเหล่านี้ไม่มีจิตคิดถึงสิ่งเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยตั้งมั่นดีแล้ว บัดนี้เพิ่นก็บอกให้มีเครื่องอยู่ เห็นบ่ วิตกวิจารานังวูปสมาอัตถังคมานั่นนะนะ พึงละวิตกวิจารไปเสียได้บัดนี้นั่นเพิ่นให้ทรงฌานแล้วได้บัดนี้ เออ นั่นบ่ล่ะ เพิ่นให้ทรงฌานแล้วนั่น อยู่ในฌานนี้เออเท่ากับร่างของเจ้าของเองนั่นแหละ วิตกวิจารานังวูปสมาอัตถังคมาอทุกขมะสุขังปาริสุทธิง ไล่ขึ้นจนถึงที่สุดแห่งปาริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัมปชะวิหารติ เนี่ยจากที่หนึ่งจากฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็บอกวิธีได้บัดนี้ ว่าให้ทรงฌานที่หนึ่งมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตานี่ วันนี้ ถ้าวิตกวิจารบ่มีแล้วก็มีปิติสุขเอกคตานี่เพิ่นก็บอกไปวิธีอยู่ของมันนี่คือวิธีทรงฌานเพิ่นบอกแล้วถ้าผู้ใดพอมีเวลาก็เข้าฌานเลยบัดนี้เข้าสี่ เออถ้าเข้าได้แล้ว จับอาการเข้าฌานมาเป็นทรงสี่ก็ยังได้เลย เขาว่าท่านเป็นพระรู้จักดอก ต้องมีความชำนาญมากๆคนเด้ว่าธรรมดาเด้ ทรงฌานสี่กับเข้าฌานสี่ ทั้งๆที่เฮาเองนั่นอยู่แบบนี้แหละอยู่แบบ หูก็หูยินตาก็เห็นนี่แหละ รับรู้ได้เบิดทุกอย่างแหละ แต่ว่าเฮาบ่อัน เฮาบ่ อัน คิดออกไปนะ มันแม่นอีหยังเด้อเนี่ยอัน อยู่ไสล่ะนี่เสียงนี่ ยากมันพี่บากนะโอ้ย <laughs> มันเป็นคลื่นรบกวนตัว <laughs> มันดังโพดตาคุณไปบอกเราเบาลงไง แต่เราไปทองทั้งภูเขา ก็เป็นตามภาษาบ้านะ <laughs> เออ มันอยู่ในหนีวะ มันก็ตีดนตรีใส่กันตัว <laughs> เออบ่ได้เดี๋ยวมันหล่ม มันหล่มมันไหลออกมาเป็น เพราะว่าการเทศน์เนี่ยแต่ละครั้งเฮาสิตั้งสคริปต์ไว้นี่ตั้งบ่ได้เด้ตั้งบ่เป็นเด้แล้วแต่มันสิว่าออกมาเด้ มันสิไหลไปของมันเองเด้มันสิเป็นของมันแต่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขวางปุ๊บมันสิล่มนะ มันมันมันสิไปบ่เป็น เพราะว่าเฮาบ่ได้กำหนดไว้ว่าเฮาสิเทศน์เรื่องนั้นเว้าจังซั่นว่าจังซี่มันบ่เป็น มันเลยเปลี่ยนเรื่องเด้อบัดนี้ <laughs> เออมันเลยเปลี่ยนเรื่อง <coughs> อย่างว่าพวกเฮานั่นพยายาม จับจุดอุณาโลมให้มันเป็นทุกๆคนในนี่แหละ เออ ยายนวลจันทร์จะเป็นแล้วบ่ นั่นแหละทรงไว้เด้อ ทรงฌานจับจุดอุณาโลมจับจุดอาการปิตินั่นแหละ ซุมื้อนี้ตื่นขึ้นเป็นพุทโธได้แล้วบ่ <laughs> ถ้าเป็นเป็นได้แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวมันก็เกิดกลายเป็นความเป็นอัตโนมัติเองดอกจะเป็นอัตโนมัติเอง ตื่นขึ้นมามันมันเป็นของมันเองโลดเนาะ ตั้งแต่คือคือคือเฮาตะกี้ล่ะ ตั้งแต่เฮาบ่ทันมาปฏิบัติธรรมตื่นขึ้นมาคิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้โลดสิไปหาผู้นั้นสิไปหาผู้นี้โลด บัดนี้เฮาฝึกเฮาบังคับตัวเองเนาะ เออเฮาบังคับตัวเองว่า พุทโธจนนอนหลับตั้งแต่ตื่นขึ้นก็มันก็ลอยไปมั่งเริ่มต้นแรก คือกันนั่นแหละทั้งก่อนนอนและก่อนสิลุกนะ มันก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เอ้าพุทโธหน้าพุทโธหน้าฝึกเข่าฝึกเข่าฝึกเข่ามันก็เป็นรับในพุทโธได้ เอ่อรับในการนี้ได้แม่นตื่นขึ้นก็คือกันบัดนี้มันมันสิคิดหาผู้นั้นผู้นี้ซะก่อน ต่อมาเฮาก็มา พยายามที่สิ ให้มันเป็นพุทโธตื่นขึ้นแล้วเป็นพุทโธบัดนี้ ค่อยๆลึงเขาลึงเขาดอกฝึกบ่ยากดอกแต่เฮาสิตั้งใจจริงแล้วเดือนนึงเฮาเฮ็ดนะยื้อกันไปดึงกันมาอยู่พอส่ำนั้นนั่นนะ เดี๋ยวมันก็ค่อยชินไปชินไปดอกแล้วมันก็เป็นโดยอัตโนมัติ เออถ้าผู้ใดตายในคำพุทโธนี่ก็ต่าง มีสวรรค์เป็นเบื้องต้นก็แล้วกันนา อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายๆอย่างที่เฮาได้ยินได้ฟังธรรมะทั้งเบิดนี่ เออเพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าให้ละสิ่งต่างๆที่เคยเชื่อมาก่อน เออเชื่อฤกษ์งามยามดีเชื่อ ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิมาดลบันดาลอันนั้นนี่ให้หรือเชื่ออิหยังต่างๆที่บ่แม่นคำสอนพระพุทธเจ้านั่นแหละ เออเฮาเฮาบ่ไปอาศัยที่พึ่งอย่างอื่นเลยนอกจาก ความรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งเบิดที่เพิ่นวางแผนการไว้แล้ว ที่เพิ่นสั่งสอนแสดงไว้แล้วเดินตามนั้นเอิ้นว่า อ่าพึ่งพระพุทธเจ้าพึ่งพระธรรมพระพุทธเจ้าคือความรู้ทั้งเบิด เออความรู้ทั้งเบิดที่วางไว้อันนั้นแหละเอิ้นว่าเส้นทางที่เฮาเดินนั่นแหละเอิ้นว่าพระธรรม แล้วก็ในสุดท้ายแล้วเฮาก็มาพึ่งตนเอง เมื่อเฮามาพึ่งตนเองแล้วมันก็เลยเกิดกลายเป็นพระสงฆ์นั่นเอง นั่นแหละ ให้เฮาพึ่งตัวเองแบบนั้นแหละเอาสมาทานซะ
สาธุ